เด็กๆเล่นกันไหมลูก สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มาดูเด็กๆเล่นกันนะคะ ตอนนี้ยังนอนเรี่ยราดกันอยู่เลยค่ะ แต่ละคน ทองสุกอยู่นี่ ทองสร้อยอยู่นี่ ถุงทองอยู่นี่ ทองกวาวอยู่นี่ ทองเอกอยู่นี่นะคะ รายงานตัวครับผม ใช่ไหมลูก พวกผมมารายงานตัวครับ ดูดูเขาดูเขา ดูเขาดูเขาแย่กันนะคะ สองคนนี้ชอบแย่กันเล่นกันเบาๆลูกเล่นกันเบาๆ อย่าลุมลูกอย่าลุมอย่าลุม อย่าลุมลูกอย่าลุมทองถุงทองกับทองเอกก็ชอบเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะ น้องเล่นกันเฉยๆนะคะ ทองกวาวน้องไม่ร้องแล้วนะคะ น้องไม่ร้องแล้ว อ่าแข่งกันแต่งตัวเหรอลูกหืม ไม่เล่นกันแล้วเหรอแข่งกันแต่งตัวกันเลยคนละมุมคนละมุมเลยนะลูกนะ อืมดูถุงทองแต่งตัวแบบนั้นไม่สวยเลยลูก หนูเป็นผู้หญิงนะลูกถุงทอง แต่งตัวให้มันเรียบร้อยหน่อยลูก โอ้ยไม่เอาไม่เอาแต่งตัวแบบนั้นอายทองเอกเขาลูก อายพี่ทองเอกเขา ดูพี่ทองเอกเป็นผู้ชายแต่งตัวเรียบร้อยเลยลูกเอ้ย อืม พี่ทองเอกเป็นผู้ชายแต่แต่งตัวเรียบร้อยดูหนูเป็นผู้หญิงสิน่ะ ยกแข้งยกขาแต่งอย่างนั้นเลยเหรอลูกฮะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ลูกสาวบ้านนี้ ดูทองสุกสินะทองสุกก็แต่งเรียบร้อย ดูถุงทองนะคะ เอฟ ซี เอาขาพาดคอแต่งตัวเลย ขาพาดคอเลยนะคะ ทองกวาวดีนะลูกเนาะ สู้ทองกวาวไม่ได้นะลูกเนาะ ทองกวาวยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ทองกวาวเขาจะดูอวบกว่าใครเขานะคะ เขากินเก่งด้วยค่ะ น้องจะกินเก่ง ทองสุกก็กินเก่ง มีแต่ทองสร้อยแหละที่กินไม่ค่อยเยอะแล้วก็ยัง ยังกลัวยังหวาดระแวงอยู่ค่ะ แต่ก็มีมาเล่นบ้าง ไม่รู้น้องไปโดนอะไรมา น้องถึงได้เป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้เนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามเด็กๆ ครอบครัวตระกูลทองบ้านแม่กิ่ง ขอบคุณค่ะ